สี่โตเออสี่โตโก้ไม่โก้อีกแล้วเรียบร้อยสัตว์โดกนกระทืบเขาเยอะจัดเดี๋ยวเขทืบหมดฮ่าชุดแรกว,วะเพื่อนเลยกเลยป๊าอุ้ยเอาไปไหนใส่กระเป๋าเลยลูกลจะไปไหนลงจะไปไหนอ๋อป๊าไปกับแก๊งลูกไปไหนแก๊งมันไปเนี่ยไปวิ่งเล่นกันไไนี่สภาพอากาศใครที่งัดโอเวอร์เข้าตู้ได้ตามเงื่อนไขชุดเลือกคอยได้เพิ่ม ต่อหัวคือสองแก๊งไหนที่งังง<า>ด over เข้าตู้ไหนดูดิคืออะไรวะก็คือแบบอุ้มอุ้มเอ๋ออุ้มเอ๋ออุ้มเอ๋อเข้าตู้ไงอุ้มเอ๋อเวอร์เข้าตู้ก็ได้สองต่อหัวได้สองอันสองเหรียญอะไรอย่างเงี้ยสองกล่องอ่ะสองกล่องแก๊งไหนที่งัดโอเวอร์เข้าตู้ก็คือแบบเขาอุ้มโอเวอร์เข้าตู้จะได้เหรียญเคนนี้ขึแล้วคอยเพิ่มมาดิไม่ไม่ได้กล่องพี่ไม่ได้กล่องสองกล่อง, <c oughs> งอเลยเหรอได้กล่องสองกล่องใช่ปวดละสองกล่องป่ะหมดละสองกล่องป่างเงี้ยใช่ใช่หมดละสองกล่องไปป่ะเฮ้ยเฮี้ยหัวละสองกล่องไม่น้อยนะเว้ย่อรไไัวว์มม้สต วอร์มก่อนไม่ล่ะวอร์มไปล่ะวอร์มไปล่ิไปดิไปดิไม่ต้องเปลี่ยนแล้วดิเฮี้ยมวอร์มไปล่ะวอร์มมาน่าจะของจริงนะไม่น่าวอร์มมากคุณน่าไม่น่าวอร์มเหมือนน่าใส่กันหนักต่อคอนเฟิร์มอ่ะบ่าไงลูกบ่าไงลูกจะไปป่นเหรอเปล่าวจะัปจะไปทำอย่างอื่นแล้วไม่ได้ป่นแล้วลูกใส่ไม่ดีใครจะไปป่นป้าวจะไปป่นใครไหนอันนี้อันนี้อันนี้มันจะอุ้มสวนป่าวะอุ้มสวนนี่มันนอุ้มสวนลอยเฮี้ยเลยอะมันจะอุ้มสวนป่าวะใช่ถ้ามึงอุ้มมััััันนนนนนนมมมอออุ้้้้สววยูู่่แแแลลกกกะะบใหค กูจะได้ไปเก็บอาวุธก่อนไม่จัดอาวุธกูเต็มเลยเยี่ยสี่อันเอาป่ะล่ะไม่แต่เชื่อกูถ้าอุ้มกันแล้วอ่ะกูว่าเดี๋ยวตีกันยาวคอนเฟิร์มตีกันยาวเยี่ยสี่สองกล่องเลยเว้ยมันแต่มันไม่ใช่เร่มือเลยมึงมไงอ่ะผมเดินมาเอ้าลโหลฮัลโหล่อไอ้บอลลอนให้เจอไหนเนี่ยพี่ไอ้บอลลอนกูเจอแพนใหม่ของสภาประกาศกูกำลังติดใจกันอยู่อุ้ยใครอ่ะตอนนี้ยังไงดีผมอยู่แถมตู้ ี่ไปไปคุยนนัดไปอะไหนพี่ออกคุยขวบคุยกันน้าอะไรเขียนก่อนถ้ามึงจะซัดเออถ้ามึงจะหาจังหวะซัดมึงเข้าไปซัดรอก่อนเลยว่าไหวเปล่าคนเยอะนะได้ได้ครับได้ได้เฮ้ยเฮียไม่มีแผ่นใหม่ว่ะดวงดวงไม่ใช่ไปบวชเฮียแผ่นใหม่น่าสนใจว่ะอะไรอะไรอุ้มโอเวอร์เข้าตู้ได้ได้กล่องคีร่คอยสองกล่องบวชบวชโอ้โหเยอะจัดเลยมันเยอะเลยเยอะคือตอนนี้เหรอตอนนี้ให้เวลาสิ้นเดือน ใช่คือยังไงไม่เข้าใจคือต้องไปตีเขาเหรอพี่ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่พี่เข้าใจว่าเบียร์จะจะอยากที่พี่คิดนะถ้าอุ้มมันอ่ะมันก็คือมันก็คือตีกันอ่ะถ้าถามพี่อ่ะตีกันแน่นอนพี่คอนเฟิร์มว่าตีกันเละเจ้าทิเรื่องกุ้งว่าเลยด้วยเพื่อนหลังเอ็นทีอาไม่หล่ะพี่ค่อยว่ากันเพราะมันถึงต้องพิ้นเดือนอ่ะเออถ้าถามกูหลังเอ็นทีอาร์ไม่เฮียมหาศาลเลยนะหลังเอ็นทีอาร์ไม่หล่ะนี่ว่อยว่ากันเพราะมันถึงต้องพิ้นเดือนอ่ะออถ้าหากกูหลังเอ็นทีอาร์ไม่เดี๋ยวแม่งเบรกไปหมดแม่อ หิวเลยหนูจะไปไหนกันน่ะฮะเร็วเห็นของแล้วของขึ้นเลยดั่งพาหิวของจริงหน้ามืดเลยเมื่อกี้เฮียกับหน้ามืดแล้วกูว่าไงลูกไชิปมึงจะถอไกูจำเฮียอะไรอีสั์เอ้ยแล้วกูเสียตังค์พันไม่ถึงโตเลยป้าเลอยฟังลูกแล้วหนูไม่โตตรงไหนหนูโตพอที่จะมีลูกแล้วใช่ป่ะลูกไอ้คูจะชนดในเฮียอุ้ยมีเป็นสิษย์แล้วใครมีเงินบวกขอสามร้อยนิดนึงแล้วพี่ผมเพิ่มประมเดียวเกลียวบ้างอ่ะ แกอนี้สุดมีสองห้าเก้าพี่เอาไหมแบนไม่้ไงเอ้ยขอที่ขอที่ขอที่ห้าสามหนึ่งห้าสามหนึ่ง้าสนึ่งหนงหาหนึ่งสหนึ่งไม่ให้แล้วจบเออเออแล้วแต่จะได้รู้กันมีส่เดียวว่ามีแค่โจ่ววะไม่โกะย่บบังอย่าบังน้องไม่โกะห้าสามหนึ่งขอตั้งหน่อย ขอตังค์น้อยมันแน่ที่เคี้ยเไอ้สปืนทำคุยเลยวะพี่นมาสองปืนออกปังคหนึ่งครับอ้าวย่าไม่เปล่าเป่าเท่าไหร่ลืมดิขันหัวเขอตังค์อะไรเขอตังค์อะไรดิเปล่ากับเปลามึงจะเบียดจำเชียอะไรชิปอะไรพี่ทำไมต้องตะคอกอ่ะมึงจะเบียดจำพี่อะไรสัตว์ มึงจะเอาใช่ปะจะมันเสียพันหนึ่งไอ้สัตว์มึงนี่มันเล่นกันเป็นเด็กแล้วเร็วๆไอ้เหี้ยกูเสียตังค์พันหนึ่งกูไม่มีตังค์นั่นเองไอ้สัตว์ไม่ไี่คุณเหมือนเด็กเว้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยมึงทั้งคู่อ่ะกูจะบอกให้พี่จร้อกันทำไมกระเป๋าเอ้ากระเป๋าอะไรสามเฮ้ยหนึ่งหนึ่งสามเก้าสามหนึ่งไม่มีให้หนูบ้างหรอกระเป๋าอะไรพี่กระเป๋าอยู่ไหนที่เมื่อกี้กูเห็นเหมือนคุณเล็บปุ๊บคุณเล็บปุ๊บไปโคนก่อนตังค์หน่อย เมื่อกี้เหมือนมีคนขึ้นแล้วนะส่อ่ะแต่มันพีมันเบอกเราที่แลนด์นี้บอกรที่ไหนวะเชยรู้สึกกันกระเป๋าไปกดตังเลยไปกดตังคกีกระเป๋ามีมีมีห้ารมีห้าร้อยหน่พันนึ่งันหนึ่งพันหนึ่งย่หนเลขเลขเก้าหมีแค่นี้โอ้ยสัตว์ไม่พอค่ดสามร้อยมีมีมีสามร้อยเก้าหกเกาไอ้กระเป๋ายี่ทงินทอ เออนั่นดิกระเปออใครเจอขี้แต่ตมันบอกว่าจี้พวกพวกดูไว้เว้ยอะไรเงี้ยโมนะเลตโฟนเลยเกาะโมเลตโฟนไปนะเอาเฮียเอ้ยใครไปทีไปกดตังก่อนไอ้เว้ยกินน้ำน้าด้วยไปกดตังพี่ สนานหมาแน่ก็บอกให้จำผมงได้ปะโอ้โหจำไม่ได้จำไม่ได้มั้งน่ะโอ้โหพี่ว่างอันนี้ว่างไม่พอพี่แล้วเราสี่คนไหมเราสี่เราหายไปไหนอะรอพี่พูดก่อนพี่คุณไปกดตังค์นัวใครเขาเออไอแปดมาพี่โชว์โอ้โหใจแปดไปป่นไลยค่ะ

ไ้ยังไงไปยังไงเนี่ยแบอยู่เลแบ็มาเลยไปนำเงินไปป้องขับป้งขับปมงขับคนโหอ้โไอ้ยิแล้วใครวะยถ่ายรูปวะนว่างหนึว่างหสุลต่านว่างหนึ่งครับเฮ้ยรถไฟใครมาถ่ายรูปวะเฮ้ยมันใครอะไม่รู้ข่าแม่ก่อนเลยใบสัตว์เฮ้ยอะไรหรอถ่ายรูปทัพพี้อะไรอะ ใครถ่ายรูปอ่ะคนเนี้ยไม่รู้ไม่รู้โอ้โหประตูเปิดอีก๋อี๋อไอ้สัสแม่งยแล้วเมื่อกี้ไม่พูดเต็มเต็มเลยบอกแล้วควายเ้ยโอ้ยนี่เหรอจะตายเลยเนี่ยวสิ่งที่ฉันนะเนี่ย Destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me, you gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I just wanna be the best at what I know.